สวัสดีครับ มีคนสงสัยว่าเราจะตรวจสอบเหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม เอส อย่างไรว่าอยู่ในบล็อกเชนหรือเปล่า เป็นคำสงสัย เป็นความสงสัยที่งี่เง่าครับ ถ้าเหรียญไม่ได้อยู่บนบล็อกเชนมันจะมาอยู่ใน Trust Wallet ได้อย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปในอันนี้ <coughs> ประวัติการโอนและประวัติการโอนเข้าโอนออกนะครับ เราจะไปตรงนี้นะครับ มันจะมาเจอหน้านี้เนาะ ให้เราคลิกคำว่าตรงชื่อเหรียญนะครับ ชื่อเหรียญคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะมาเจอ contract อันนี้คือด่านแรกเลยครับ เหรียญที่อยู่บนบล็อกเชน Ethereum นะครับ <coughs> เราก็มาเอา contract นะครับ contract เราจะเอาไปทำอะไร เราจะไปค้นหากันที่ Google นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด Google เลยนะครับ <coughs> Google นะครับ Google เป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ การค้นหาเราไม่ได้มโนขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมเอามาวางเลยนะ วางในช่องค้นหาแล้วก็กดค้นหาอะไรนะครับ อ่ะ มันก็จะโชว์เลยครับ นี่ครับ Etherscan Etherscan คืออะไรครับ Etherscan คือสถานที่ของเหรียญเกิดเกิดใหม่เยอะแยะจำนวนมากมายหลายพันเหรียญนะครับ ที่จะต้องเป็นบล็อกเชนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญเราอยู่ในบล็อกเชน Etherscan นะครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับ อ่า ก็จะเป็นของ Facebook ของคนนู้นคนนี้ อันนี้อีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ เว็บไซต์ใครไม่รู้ครับ แต่ไม่ใช่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู เอ็ม เอส แน่นอนครับ เป็นเว็บไซต์การตรวจสอบเหรียญทั่วๆไปเราสามารถเช็คได้ฮะ การเคลื่อนไหวของเหรียญนะครับ เป็นอย่างไรนะฮะ มันมีประวัติการโอน ประวัติผู้กระเป๋าผู้ถือ มีถือกี่คนกี่คน แล้วก็พวกนี้ครับมีนะครับ การ transfer เราแปลภาษาไทยก็ได้ครับสำหรับท่านที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ เราก็แปลไปดูนะครับ อันนี้เหรียญคำว่า big big อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เว็บไซต์ บล็อก Bloxy Info นะครับ Bloxy Info อ่ะเนี่ยก็มีประวัตินะครับต่างๆนะว่าการใครผู้ถือครองเยอะมากน้อยแค่ไหน เราก็สามารถดูเพิ่มเติมได้แล้วกดดูต่างๆนะครับคำคำถามมีคนถามมีคนสงสัยบอกเฮ้ย ดับเบิลยู เอ็ม เอส เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีจริงหรือเปล่า เป็นสิครับ ถ้าไม่เป็นมันจะมาอยู่ในเว็บไซต์พวกนี้ครับ อยู่ใน Ethereum อยู่ใน Etherscan นะครับ มันสามารถตรวจสอบกันได้ง่ายๆฮะมีคนงี่เง่านะตรวจสอบไม่เป็นนะสำหรับคนไม่รู้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ คนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะส่วนคนคนรู้แล้วเราก็ไปพยายามที่ไปพูดให้คนค่อยเหวเนี่ย มันน่าโมโหนะครับเดี๋ยวเราลองกลับไปดูหน้า Google อีกทีนะการค้นหานะแค่สองเว็บนี้ก็โอเคนะครับ เป็นการตรวจสอบเหรียญจากตรวจสอบเหรียญบล็อกเชนทั่วโลกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ Etherscan ก็เป็นเครือข่ายหลักเครือข่ายอันดับหนึ่งของเหรียญคริปโตเคอเรนซีฮะอันดับสองก็จะเป็น บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ส่วนอันดับสามนี่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอันดับไหนนะอาจจะเป็น ที อาร์ สี่สิบ หรือว่าเครือข่ายของ Tron นะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆพอนะครับ พอได้เนื้อใจความนะครับ สวัสดีครับ